สายต่อไป
มาเป็นคุณเคนเนเวอร์ไดนะคะ
สวัสดีคุณเคนเนเวอร์ไดค่ะ
คุณเคนเปิดเสียงด้วยคุณเคน
เปิดเสียงหน่อย เปิดไมค์หน่อยจ้า
คุณเคนเปิดเสียงด้วย
อุ๊ยตายแล้วมันอยากจะเปิดมันก็เปิดเลยเหรอคะ <chuckles> มันไม่มีให้คิวอะไรหน่อยเลยเหรอแบบอยากจะขึ้นก็ขึ้น
นี่ พอเสียงเปิดมาพี่รู้สึกว่าแบบเซอร์ไพรส์มากๆกับเสียงอะ
จริงจริง
ว้าวมาก
เสียงแปลก
น้องเคนหนูแบบ
ค่ะ
มันไม่ใช่เสียงที่หนึ่งที่สองมันคือเสียงที่แปด
ตอนยังไม่มีเสียงอ่ะ ใช่คือตอนที่ยังไม่มีเสียงเป็นภาพหน้าหนูพวกพี่ก็อุ๊ยแต่แล้วมันต้องเป็นร่องเสียงร่องเสียงหนึ่งอ่ะพอเข้ามาปุ๊บให้
อืม
เหมือนแบบว่าต้องแบบเปิดมาแบบนี่ไมค์เปิดแล้วเหรอครับหรืออะไรเงี้ยอ่ะคุณเคนเนเวอร์ได
พี่มด
ค่ะสวัสดีค่ะพี่ปุ๊กกี้พี่เติ้ลสวัสดีค่ะพี่มาดามมด
จากไหนคะ
สวัสดี
โทรจาก
สวัสดี
ค่
ไหนคะ
สวัสดีก่อนเนาะ
ะ
เอ้ย
<chuckles>
นั่งอยู่ที่ไหน
อยู่ที่บ้านค่ะ
น้องเคนอยู่ไหนลูก ที่ไหนคะอยู่ไหน
แถวไหนแถวไหน
อยู่แถวบางพลีค่ะ
บางพลีอยู่ค่ะ
อ๋อ น้องเคนน้องเคนดูรายการเราประจำใช่ปะ
ค่ะค่ะดูค่ะ
มีคนแซวบอกว่านี่พี่นิวโปรดิวเซอร์นี่
<chuckles> เล่าเลยเนาะ <chuckles> ก็คือว่ามันมีอยู่วันหนึ่งคือหนูจะไปร้านยำกับเพื่อนเนี่ยแหละค่ะก็คือไป
เล่าเลย
ค่ะ
ด้วยกันสองคนแล้วไปร้านยำซึ่งมันเป็นร้านยำที่เปิดตอนกลางคืนค่ะคือเปิดตอนกลางคืนปุ๊บมันจะมีคนเมามันจะมีคนแบบทั่วไปค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รอต่อแถวรอซื้อยำอยู่แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาเรารู้เลยแหละว่าเขากำลังเดินเข้ามาเราก็หันไปมองแบบคือดูทรงแล้วอะไม่เมาก็บ้ามีอยู่สองอย่างคือเราไม่ได้บูลลี่นะแต่ว่าทรงมันให้อย่างนั้นจริงๆอะ
อืม ค่ะ
เราก็เห็นแล้วแหละแล้วเขาก็ถามเราคำแรกเลย เป็นมานานยังเนี่ย เราก็อุ๊ยเขาไม่ชอบกระเทยเหรอหรือว่าอะไรยังไงแล้วก็
อืม
เป็นมานานแล้วค่ะเป็นตั้งแต่เกิดเลยอะไรอย่างเงี้ยอุ๊ยฟังแล้วดูเศร้าเนาะ <chuckles> ฟังแล้วดูเป็นเรื่องดราม่าคนดูตั้งใจฟังมากเลย ก็คืออ่ะพอเขาถามว่าเป็นมานานหรือยังหนูก็ตอบว่าอ๋อเป็นมาตั้งแต่เกิดเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เงียบไปแล้วเขาก็ถามว่าแถวบ้านก็มีเป็นแบบเนี้ยเราก็อ๋อค่ะแบบยิ้มแบบไฝแห้งไปเออค่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แต่ว่าตอนเนี้ยหายแล้ว เราก็อาค่ะค่ะคือเราก็กลัวไงเราก็กลัวแบบไม่ตอบเดี๋ยวเขาจะตีเราหรือเปล่าหรืออะไรยังไง
อ่า
แล้วจนเขาถามคำถามสุดท้ายมาว่าระยะสุดท้ายเหรอ <chuckles> คือจริงๆอ่ะคือเขาไม่ได้สงสัยว่าเราเป็นกระเทยหรือเปล่าคือเขาอะนึกว่าเราเป็นมะเร็ง คือที่เขาถามเราตั้งแต่ต้นน่ะคือเขาถามเรามาตลอดว่าเราอะเป็นมะเร็งระยะไหนแบบว่าเป็นมานานยังอะไรอย่างงี้แต่ด้วยความที่เราอะคิดว่าเขาไม่ชอบกระเทยหรือแบบอยู่ดีๆใครมาถามว่าเป็นอะไรคือเราเป็นแค่กระเทยอะเราไม่รู้ว่าเราจะเป็นมะเร็งอะ แล้วสิ่งที่เราตอบเขาไปอะ
ได้ อันนี้ได้
สิ่งที่เราตอบเขาไปแต่ละอย่างอะอ๋อไม่ค่ะชอบค่ะสนุกดีค่ะ <chuckles> คือไม่อ๋อมันหนูพลาดคำถามหนึ่งคือเขาถามว่าแล้วแบบอยากหายไหมอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ตอบไปว่าไม่อยากหายค่ะคือชอบค่ะสนุกดีค่ะ <chuckles> คือเราคิดว่าเขาบ้าแต่สิ่งที่เราตอบไปทุกอย่างอะคือเราเนี่ยแหละบ้า
เหมือนเราบ้า
ไม่คือเ
เออ
<chuckles>
พราะอะไรอ่ะเพราะเขาเห็นหนูโกนผมเหรอ
ใช่เพราะว่าหนูตัดแบบ skinhead ตลอดโกนผมอะไรอย่างงี้ไงคะ
โกนผม
อ๋อ
อืมคือเขาก็เข้ามา
เออเขา แล้วพอเล่าแบบมีภาพอะมันเลยแบบ get ไง
ง่ายคือเขาเข้ามาถามด้วยความเอ็นดูแบบผู้ใหญ่นั่นแหละค่ะแต่เราอะกลัวไงแล้วแบบคำถามอยู่ดีมายิงคำถามว่าเป็นมานานยังอะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นกระเทยเหรอ
เออเออ
<chuckles> เราก็ต้องตอบไปว่าอ๋อเป็นมานานแล้วค่ะอะไรอย่างงี้จบแล้วค่ะประมาณนี้สั้นๆ
ดี
ได้ให้
ได้นะ
อืม
คะแนนให้
เอา
อา
คะแนน
ผ่าน
ให้คะแนน
เฮ้ยให้คะแนนอะ
ไม่ได้ผ่าน
แต่พี่มาดามมด
ไหนมาดามมด
ตลก
นิ่งมากเลยนะคะ <chuckles>
ไหนมาดามมดมาดามมดยังไง
ได้เรื่องนี้ดี ดีนะ
อืม
มันไม่หัวเราะสักคำเลยเว้ยไม่
<chuckles> ไม่หัวเราะ
ไม่มดเป็นคนเส้นลึกอยู่แล้วแต่เรื่องนี้ดีเออ
เฮ้ยแต่มดกั้นๆนะเมื่อกี้
แต่หนูให้ผ่านใช่ไหม
ให้ผ่านให้ผ่าน
นะ3 ผ่านนะคะเคน
อุ๊ยดีใจ
Never Die
ขอบคุณค่ะ